สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วันนี้ก็คือ ไบรท์ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้ว และเปิดเผยงานที่พ่อแม่ลูกเขาไปทำด้วยกันค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนช่วงนี้เรามาอัปเดตโมเมนต์ของน้องทั้งคู่กันแบบรัวๆเลยนะคะ คือพอเงียบพวกเราก็เหงาหงอยกัน แต่พอมาก็มาแบบรัวๆ งั้นวันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าโมเมนต์ล่าสุดของน้องๆในวันที่ สิบเก้า กันค่ะทุกคนค่ะ มาเริ่มกันที่ช่วงเช้าน้องไบรท์ได้อัพคลิปของน้องอาเมะลงที่ Story ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน เอ่อ อัพคลิปลูกสาวแบบนี้ แสดงว่าวันนี้หนูอยู่บ้านกับลูกสาวสินะครับ อัพคลิปลูกสาวตอนเช้าแบบสองวันติด อ๋อ โอเค รายงานคนทางโน้นเลยค่ะ เขาจะได้รู้ว่าตื่นแล้วและทำอะไรอยู่บ้าง แล้วที่ลงรูปโชว์ซิกแพคกับแชร์เพลงซีรีส์เมื่อวาน ก็คงเพราะอยากจะล่อให้กระต่ายมาดูผีเสื้อด้วยกันเลยค่ะคุณขาค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้อัพคลิปของน้องอาเมะลงที่ Story ไอ จี เหมือนกันค่ะทุกคน แต่เอ๊ะ ทำไมชั้นวางของตรงนั้นมันดูโล่งๆคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ชั้นวางตรงนั้นจะมีรูปและมีโมเดลวางอยู่ แล้วทำไมตอนนี้มันถึงโล่งแบบนั้นล่ะคะ หรือว่าลูกชายเราเตรียมเก็บของจะย้ายบ้านแล้วคะทุกคน คือก่อนหน้านี้มีคนเจอน้องกับคุณแม่ไปดูเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันเหมือนจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่นะคะ แล้ววันนี้คอนโดน้องก็ดูโล่งๆ เหมือนเตรียมเก็บของไว้แล้วเพื่อจะย้ายจริงๆ โอ้ย คือถ้าใช่จริงๆเนี่ยพี่ชมดีใจกับน้องมากๆเลยนะคะ เพราะความฝันของน้องก็คือการซื้อบ้านให้กับคุณแม่ คือถ้าน้องเตรียมเก็บของแบบนี้แสดงว่าน้องได้ซื้อบ้านไว้แล้วและตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่ๆค่ะ โอ้ยถึงว่าสิคะ ก่อนหน้านี้ที่น้องๆเงียบกันไปอย่าบอกนะว่าแอบไปดูบ้านและไปออกแบบตกแต่งบ้านช่วยกันมา เพราะเจ้าคนน้องก็ถนัดเรื่องตกแต่งบ้านอยู่แล้วด้วย โอ้ยคือถ้าเป็นเรื่องจริงจะต้องมีการเตรียมตกแต่งห้องไว้อยู่ด้วยกัน เวลาไปค้างด้วยกันแน่ๆเลยอะทุกคน ตายตายตายไม่ชงไม่ชิปมาแล้วล่ะค่ะคุณขา คือถ้าเตรียมการขนาดนั้นจริงๆ นี่มันคู่รักรอวันเปิดตัวชัดๆ เพราะเตรียมตัวกันขนาดนี้มันคือการวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ คือมีบ้านหลังใหญ่ๆ เพราะมีลูกเยอะ จะได้มีพื้นที่ไว้ให้ลูกๆวิ่งเล่นด้วยกัน แล้วก็แต่งห้องไว้เพื่ออยู่ด้วยกัน และแต่งห้องไว้ให้ลูกๆอยู่ด้วยกันอะไรงี้ โอ้ยเกินค่ะ เกินความเป็นคู่ชิปจริงๆแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่นี้ ค่ะ หลังจากนั้นช่วงบ่ายโมงน้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือรูปนี้น้องถ่ายแบบของแบรนด์เบอร์เบอรี่ค่ะ คือรูปนี้น้องดูดีมาก หล่อมากๆเลยล่ะค่ะ เอาจริงๆสำหรับน้องแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะแต่งลุคไหนใส่แบรนด์อะไร น้องก็ดูหล่อดูดีไปหมดเลยจริงๆ ค่ะ หลังจากที่เจ้าคนพี่โพสต์ ไอ จี ไปได้ไม่นาน เจ้าคนน้องก็โพสต์ตามมาติดๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห ขาวเหลือเกินพ่อ คือน้องวินในลุคนี้ดูน่ารักดูสวยใสดูลูกคุณหนูสุดๆ โอ้ยแม่ทรงเฮเคียวของอีแม่ ทำไมหนูแต่งตัวลุคนี้มันถึงดูน่ารักได้ขนาดนี้ล่ะครับลูก คือถ่ายแบบยังไงให้แบ่งโพได้ชัดเจนขนาดนี้คะ เอาดีๆ คือทั้งคู่เหมือนคู่รักเซเลบแอบพากันไปเที่ยวสวีทหวานที่กลางทะเลมัลดีฟเลยค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวนะคะ นี่มันคือสถานที่วันที่น้องไปถ่ายงานและพาน้องคาเทียไปด้วยนี่ค่ะ ที่เจ้าคนพี่ขอมือลูกสาวอะค่ะทุกคน อ๋อ งานที่ไปถ่ายกันวันนั้นก็คืองานของแบรนด์เบอร์เบอรี่นี่เอง คือไปถ่ายงานแต่พาลูกสาวไปด้วย เหมือนได้ไปพักผ่อนตากอากาศกันในครอบครัวด้วยเลยอะไรงี้ ค่ะ หลังจากนั้นพี่อีทก็ได้อัพคลิปน้องวินเล่นกับลูกสาวอยู่ที่ชายหาดที่ไปถ่ายงานวันนั้นลงที่สตอรี่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือสงสัยเล่นกันรอแฟนถ่ายแบบอยู่แน่ๆเลยค่ะ คือทั้งน้องทั้งลูกสาวน่ารักมาก คือนี่มันเป็นการมาทำงานที่ไม่เหมือนมาทำงานเลยจริงๆ มันเหมือน feel พ่อแม่พาลูกมาเที่ยวเพื่อให้ลูกได้เรียนรู้โลกกว้างอะไรประมาณนั้นค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นพี่อีทก็ได้อัพสองรูปนี้ลงที่ ไอ จี พร้อมแคปชั่นว่าสวัสดีสุดหล่อ แล้วก็มีอีโมจิพระอาทิตย์กับกระต่ายด้วยนะคะ โอ้ยยิ่งสองรูปนี้ feel มันคือยายตัววุ่นวายกับคุณชายสุดหล่อชัดๆ คือทั้ง feel ของรูปทั้งจริตของลูกสะใภ้ฉัน มันทำให้นึกถึงชื่อซีรีส์เกาหลีขึ้นมาเลยค่ะทุกคน คือยิ่งดูยิ่งเหมาะสมกันค่ะคู่เนี้ย คือถ่ายงานเดี่ยวยังไงให้เหมือนถ่ายงานคู่อะทุกคน ลงรูปก็แยกกันลง แต่เราก็ยังมองว่ามันเป็นรูปคู่ทุกที คือด้วยความที่เป็นไบรท์วินนะเนาะ อะไรมันก็ดูเป็นคู่ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ พอพี่อีทอัพสองรูปนี้ลงที่ ไอ จี พี่บอยก็มาเม้นว่าอยากตัดผม แล้วพี่อีทก็มาตอบว่าชัวร์ หืม อะไรยังไงอะ พี่บอยมาเม้นว่าอยากตัดผม นี่หมายถึงตัวพี่บอยอยากตัดผมให้น้องทั้งคู่ เพราะเห็นว่าผมน้องยาวแล้ว หรือพี่บอยมาแซวเพราะเห็นน้องวินตัดผมให้น้องชายวันนั้น เลยมาแซวว่าอยากให้น้องวินตัดผมให้บ้าง หรือว่ามาแซวเพราะอยากให้น้องวินตัดผมให้เจ้าคนพี่ เพราะเจ้าคนพี่ก็ผมยาวแล้ว หรือว่าพี่บอยหมายถึงอยากให้น้องทั้งคู่ตัดผมให้กัน โอ้ยตายตายตาย พี่บอยมาเม้นทีมีคำถามเป็นร้อยแปดผุดขึ้นมาในหัวจริงๆค่ะคุณขาแล้วที่พี่อีทมาตอบว่าชัวร์หมายถึงอะไรคะ คือหมายถึงเขาจะตัดให้กันแน่ๆ หรือว่าเขาตัดให้กันแล้ว ตายตายตาย มาอีกแล้วค่ะ ปริศนาโคนันของชาวด้อม มีมาให้ค้นให้สืบกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงๆค่ะ ค่ะ ตอนประมาณสี่ทุ่มลุงหมูก็ได้อัพรูปนี้พร้อมทั้งแคปชั่น Go Home และมีอีโมจิรูปบ้านกับหัวใจสีแดงสองดวงลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน หืม Go Home ลุงหมูเรียกว่า Home แล้วใช้อีโมจิรูปบ้าน เลิกลักแล้วค่ะทุกคน ลุงหมูเรียกคอนโดของไบรท์ว่าบ้านเหรอคะ หรือบ้านไหนและบ้านของใคร หรือลุงหมูจะหมายถึงบ้านใหม่ของน้องคะทุกคน เพราะน้องเก็บของแทบไม่มีอะไรเหลือขนาดนั้น แสดงว่าบ้านใหม่น้องจะต้องตกแต่งไว้พร้อมเข้าอยู่ได้ทุกเมื่อแน่ๆ โอ้ยอาเมะจะได้ย้ายไปอยู่บ้านกว้างๆแล้วเหรอลูก พี่ชมภูมิใจในตัวลูกจังค่ะทุกคน น้องอายุแค่ ยี่สิบสาม เอง แต่น้องสามารถซื้อบ้านซื้อรถให้คุณแม่ได้แล้ว สร้างความมั่นคงและความสุขสบายให้กับครอบครัวได้แล้ว น้องสุดยอดมากๆ น้องเป็นเด็กที่กตัญญูและน่ารักจริงๆ เหมาะสมแล้วล่ะค่ะ ที่น้องจะมีทุกอย่างอย่างทุกวันนี้ เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจแทนคุณแม่นะคะ ที่มีลูกดีและเป็นอภิชาตบุตรขนาดนี้ ค่ะ ไว้เรามารอดูกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็นบ้านใหม่ของน้องผ่านรูปผ่านคลิปที่น้องอัพลงที่ IG เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆคาดหวังแล้วนะคะ ว่าจะได้เห็นคลิปการวิ่งเล่นพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกในบ้านใหม่ของน้อง ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตโมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะมาเล่าให้ฟังกันต่อในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ